ทนไม่ไหวก็หายใจไปตามปกติ เสร็จแล้วก็เอ็กซ์ไซส์แบบเนี้ยลุงจะเรียกว่าท่าสุภาชาติ โยกเยก น้ำท่วมเมฆเล่นไปเลยฮะ โอเคไหม ก้มเงยแหงนขึ้นบนหลังฝาเพดานนู่นนะประมาณ3ไม่เกิน5 วินาทีนะเดี๋ยวมันจะเวียน เราตั้งตัวตั้งหลักนั่งให้ตรง90 องศา เอาเช็ค เช็ค ทบทวนนะ Follow me again พร้อม ถามว่า เป็นจังได คุณโยมเชิญครับ
ตอนที่ ลุงให้หายใจเข้าไปลึกๆ
ดังๆครับเวลาทวงหนี้ทำไมดังจังอ่ะ
ตอนที่คุณลุงให้หายใจเข้าไปลึกๆแล้วกั้นนานๆนะคะ มันแน่นแล้วก็อึดอัด แล้วมันก็ร้อนนะคะ แต่พอตอนที่เราปล่อยตรวจไปอะค่ะมันโล่งเลยค่ะคุณลุง
อ๋อเวลาปล่อยนะ เหมือนปล่อยของเนาะ มันเหมือนกับหาบมาหนักแน่นแล้วโยนของหาบทิ้งไปเบาวิวเลยอย่างนั้นใช่ไหมครับฟีลลิ่งไปงั้นใช่ไหมครับ ก็แปลว่าหัวเบาหัวหมดทั้งนั้นนะ
เหลืออีกนิดนึงคุณลุง
นิดนึงเอาขึ้นมาชั่งได้ไหมถ้าหากว่าเดิมมันหนัก10 กิโลกรัม ชั่งแล้วมันเหลือกี่กิโลกรัมคำว่าเหลือนิดนึงนะฮะ
มันหายไปแล้ว8 กิโลค่ะเหลือ2 กิโลค่ะ
เหลือ2 กิโลกรัม โอเคพอเข้าใจได้ นะ นั่นคือความรู้สึก แปลว่าไปแล้ว 80% เข้าไปแล้วต้องการ100ไหมคะ
ต้องการค่ะคุณลุง
จริงเหรอต้องการแน่นะ
ต้องการค่ะ
งั้นยืนขึ้น
ค่ะ
นะยืนขึ้นจนยืนตรงเคารพธงชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เนาะ ฟังตามคำบอกครับ สูดหายใจเหมือนเดิมทุกประการครับท่าน กลั้นนานๆพร้อมกับกระโดดเหยงๆตึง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 โชะตึงตึงโชะตึงตึงตึงโชะอย่างเงี้ย เพื่ออะไร เพื่อต้องการที่จะสะท้อนพลังงานศักย์นั้นอยู่ในตัวเอง ส้นเท้ากระแทกพื้นเบาๆครับมันจะสะเทือนถึงศูนย์กลางของสมอง ตามด้วยเสียงของลุงเสียงลุงมีศักยภาพสูงมาก นะฟังเสียงลุงให้ดีนะครับ แล้วมันจะหายหมดทั้ง 100% ในหัวของคุณเองในเชียนะเชีย อย่าให้ใครมาตอบแทนนะ ถามว่า รู้สึกเป็นอย่างไรกะเชิญครับ
รู้สึกยิ่งตอนคุณลุงให้กระโดดนะคะให้กระแทกเท้าค่ะรู้สึก มันอึดอัดมากค่ะคุณลุงมันเหมือนแล้วเสียงของคุณลุงแล้วเหมือนมันมาทิ่มแทงอะความรู้สึกอะ มันก็เหมือนทรมานเนาะแต่พอมันถึงจุดจุดหนึ่งที่มันสุดแล้วอะคุณลุงพอเราปล่อยพรวดอะ เรารู้สึกว่ามันว่างอะคุณลุงมันเบาอะค่ะ
จริงเหรอ มีใครซิบข้างหูเปล่าวะเนี่ย แน่ใจนะที่พูดนะ
แน่ใจค่ะคุณลุง
ขออนุญาตครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
47ค่ะคุณลุง
47โอเคโอเค ลุงกำลังถามว่าบรรลุ นิติภาวะอย่างนั้นเองอะ แปลว่าบรรลุนะ
มันแล้ว
วันนี้บรรลุนิติภาวะต่อไปวันหน้าขอให้บรรลุธาตุบรรลุธรรมนะเชียนะเชีย ดีไหม
ดีค่ะคุณลุง
เอาละถามว่า รู้จักลุงหงอกได้ไงงี้ดีกว่าอ่ะคุณอยู่บ้านคุณลุงอยู่บ้านลุงอ่ะ
รู้จักใน TikTok ค่ะคุณลุง
มันเป็นตัวไง TikTok อ่ะ
มันเป็น แอปพลิเคชัน โลกออนไลน์อ่ะคุณลุงเปิดดูใครๆเขาก็เล่นกันอ่ะคุณลุง
เหรอ แปลว่าเจอลุงโดยบังเอิญหรือว่าโดยมีใครแนะนำมีใครจับมือให้อย่างนั้นหรือเปล่า
ก็เปิดมาเจอคุณลุงขึ้นนะคะ
ก็แปลว่าลุงเป็นบุคคลสาธารณะไปแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช่ค่ะก็เห็นมันขึ้นมาเองอะค่ะคุณลุง
โอเคเข้าใจ อ๋อรู้สึกเป็นไงความรู้สึกครับ
ที่เห็นลุงเหรอคะหรือว่า
เนี่ยเมื่อกี้ที่ได้แล้ว คือเราเน้นมากเรื่องความรู้สึกครับผม
ตอนนี้โล่งค่ะคุณลุงตอนนี้แบบตัวร้อนแล้วก็เหงื่อแตกค่ะคุณลุง
เหงื่อแตกเหงื่อแตนเนาะ
ใช่ค่ะ
ติดต่อมายังลุงเนี่ยใช้เบอร์อะไรโทรศัพท์มา
02ค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคเบอร์บ้านธรรมดาเบอร์นั่นโอเคเข้าใจ โอเคเมื่อเวลาใช้เวลาร่วมกันตรงนี้ถามว่า สงสัยไหมฮะ มันหายได้ไงวะ before and after มันหายได้ไงอ่ะ สงสัยไหมครับ
ก็สงสัยค่ะคุณลุงแต่ตอนฟังอะมันตอนนั้นมันยังไม่ปวดหัวค่ะฟังแล้วก็รู้สึกมันโล่งแล้วมันก็หลับไปเลยค่ะคุณลุงแต่วันนี้มันปวดหัวก็เลยโทรมาหาค่ะ
อ๋อ
แต่ที่ว่ามันก็หายอะค่ะคุณลุง
เข้าใจได้นะครับเข้าใจได้ คุยกับลุงห้ามโกหกนะฮะยกเว้นไปเป็นหนี้สินส่วนตัวนะโกหกใครก็โกหกไป
ค่ะ
โกหกลุงไม่ได้นะอันตรายนะเอา
ค่ะ
มาพูดแต่ความจริงเท่านั้นกับลุงนี่นะครับ โอเคเข้าใจได้ครับเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องความรู้สึกตรงนี้ลุงจะเข้าใจชัดเจนในส่วนตัวลุงนะครับงั้นทางฝั่งคุณก็ได้รับโดยชัดเจนว่า before ก็คือรู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรงพอเวลาพูดคุยกันนู่นนี่นั่นก็ความรู้สึกที่วันก็หายไป สิ่งนี้นะฮะ แต่ถามใครล่ะต้องถามตัวบุคคลผู้ให้กับผู้รับนี่เห็นไหม วงการแพทย์ฝั่งตะวันตกเขาเรียกว่าปัจจุบัน ไปถามหาคนกลาง ให้คนกลางเป็นคนตัดสิน ลุงบอกว่ามัน expire แล้วจ้าแบบนั้นแบบนี้ไม่กินไม่ทานไม่ฉุดเกิด ประสิทธิผล จนเป็นที่ประจักษ์ ในเวลาน้อยที่สุด ประหยัดและโคตระ ปลอดภัยเลยแมนบอ ใช่นะ
ค่ะคุณลุง
เห็นไหม มันถึงยุคมันครับท่าน พลังงานมันมีแต่มันมองไม่เห็น แต่มันสามารถผ่านความรู้สึกได้โดยง่ายดาย งั้นต้อง inner กับ feeling feeler feeler แปลว่าตัวของคุณนะตัวคุณต้องมี feeling แปลว่าอย่างเช่นร้อนกับเย็นถือว่า feeling แต่ทางนี้มันปวดกับไม่ปวดก็คือ feeling โอเคไหม
โอเค
มันมาถึงยุคมนุษย์รักษามนุษย์แล้วจ้าอาชีพอื่นมันไม่ใช่รักษามนุษย์มันเป็นรักษาอย่างอื่นกันรู้ไหมรู้ไหมรู้ไหมอยู่เปลี่ยนความคิดได้แล้วไม่ต้องพูดคำว่า mindset แต่ลุงบอกว่า set zero ครับท่าน นะ set zero and อากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ จบนะครับภาษาพุทธะนะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ไม่ใช่ภาษาลุงนะ <laughs> เอาแม่แล้วเพิ่มเติมครับเชิญครับ
ตอนนี้รู้สึกหัวมันเหมือนมีแอ่งอะไรอยู่ข้างในโล่งๆอะค่ะคุณลุง
เหรอ อ๋อว่าอยากจะมุดเข้าไปดูมันโล่งมันเป็นยังไงวะเนี่ยมันโอ้ยลุงก็หมดความสามารถในการที่มุดเข้าไปดูงั้นตัวยูท่านจะบอกความรู้สึกของตัวยูได้อย่างมั่นคง 100% ได้ที่สุด ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณลุง
ทั้งหมดอย่าเชื่อลุงฟังจบเพราะว่าสองหารทันที ส่วนทางฝั่งคุณได้อะไรจากลุงเอา2คูณเอา10คูณตามใจโอเคไหม
ค่ะคุณลุง
มันถึงยุคบ้านทันบ้านผมต้องขอบคุณโควิดที่เขามีถ้าไม่มีโควิด เราก็ไม่สามารถใช้สื่อสารให้ช่วยกันได้ เห็นไหมครับ ลุงก็จินตนาการลุงไปเรื่อยๆเลยครับใครก็ตามที่อยู่ ที่บ้าน100,000 คน1 ล้านคน5 ล้าน10 ล้าน ถ้าเขาอยู่ในบรรยากาศเดียวกันกับเรา ลุงเชื่อมันส่วนตัวนะฮะเขาจะได้รับในสิ่งที่เขา ปวดเหมือนกับคุณที่ปวดนั่นเอง โอเคไหมครับ
ค่ะ
ยกเว้นเขาไม่ได้ใส่ใจนะครับนะยังไงก็ตามทีลุงก็ทำงานตลอดไป เมื่อกี้เนี่ยลุงก็เสียมารยาทเหมือนกัน รู้แต่ทางฝั่งคุณ47ของลุงเกินกว่า77ปีนะเชียนะเชีย
ค่ะคุณลุง
โอเคครับ หวังว่าคงจะ
ขอบคุณมากค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ
ก็หวังว่าคงจะเก็ตนะว่าอ๋อนี่เหรอ มันมาถึงยุคของพลังงานมันแลกเปลี่ยนกันนี่มันเป็นองค์ความรู้ของนักวิทยาศาสตร์นะคือนิวตัน แล้วกันไม่เป็นไร